เอาละครับสวัสดีตวันไม่ดีนะครับทุกคนวันนี้พบกับผม MG MAXTONKLA นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies แต่ก่อนจะไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมขอไปฉีดแอลกอฮอล์ให้กับต้นไม้ของผมก่อนละกันนะครับนี่ไปเลยเซนการ์เด้น นี่แล้วก็เอาแอลกอฮอล์นะครับฉีดใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็จะได้ตังค์แป้งเอ้ยเฮ้ยตังค์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเว้ยเป็นสีทองเลยเหลืองอลามโอเคในเมื่อเรามีตังค์แล้วเราก็ต้องมาที่ร้านค้าของคุณลุงลาลาโรนะครับแล้วก็ซื้อตัวนี้ไปชาแวบโอ้ได้ตัวเห็ดมาแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่า ด่านนี้ เห็นพ่อลูกตัวได้ไหมถือเสาไฟฟ้า โอ้โห วันนี้ต้องรีบฟาร์มหน่อยเพราะไม่ได้เอาพี่เบิ้มมา เราไม่ได้เอาพี่เบิ้มมานะครับ เรามีแต่เห็ดเราต้องรีบฟาร์ม โอเค รีบวางเลยนะ เราอยากลองใช้ตัวนี้นะไม่มีโอกาสได้ใช้ เอามาใช้ด่านในเลย โอเคมาด้านล่าง ระยะประมาณนี้แล้วกัน น่าจะยิงได้มั้ง เฮ้ยเจอปั๊บเอ้ยยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นนี่ว่ายังไม่ตื่น เดี๋ยวขอเริ่มใหม่ก่อน โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งกับตัง60 บาทที่อยู่ตรงนี้จริงๆแล้วมีดอกปั๊มตังด้วย ไม่ได้มานะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร skill ก็ ลักษณะก็คล้ายๆทานตะวันนะแต่ว่าไม่ได้ปั๊มอันนี้ไม่ได้ปั๊มเงินในแมตช์แต่ว่าจะปั๊มตัง มาแล้ว แล้วก็จะมาเลนนี้ ก็จะค่อยๆเดินมานี่พี่เบิ้มจัดการ เราจะได้โจมตีไหมเนี่ยเราต้องปลุกนะปลุกเห็ดให้ตื่น โอเควางกระถางไปด้วย ค่อยๆยื้อเวลาไปนะ โอเคมาเลนนี้ เอ้ยทันไหม ทันเถอะ ทัน เถอะปึ๊บตื่น เป่าบุ๋งเอ้ยคิดถึงหรือเปล่า คิดถึงเห็ดหรือเปล่า เอ้ยแขนหลุดเลย แรงเป่านี่มันอะไรกัน เอ้ยอยากกินดิ เอากินเลยเหรอ จัดการยังไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้ลอง สักนิดหน่อย เปิดประเดิมเปิดประเดิม ไม่ตายนะ วาง ระวังไกลเกิน โอ้ด้านบนมีตัวกลวยอีก เอานี้ไปแล้วกัน โอเค ตื้อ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  หืม เอาแถวหน้าดีไหม เออน่าจะดีนะเอาไว้แถวหน้าหน้าสุดเลยนี่แบบนี้ แล้วก็ปลุกตื่น ตื่นขึ้นมา เดี๋ยวเราจะได้ใช้อันนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าตอนนี้เราเริ่มโรยแล้วเริ่มโรย เอ้ยหัวกลวย เอาพี่เบิ้มไปก่อน รวดเร็วรวดเร็วมี2เวฟใหญ่ ตื่น หัวกลวยมา อันนี้แล้วกัน ช่วยกันโจมตีหน่อย โอเคตรงนี้ใส่เข้าไป จริงๆเราเอานี่มาคอมโบกับกระเทียมก็ได้นะ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันยิงด้านข้างแล้วก็เอากระเทียมวางไว้นี่ให้มันย้ายเลนลงมาข้างล่าง เนาะ ไอ้คิดไม่ถึงจริงๆเดี๋ยวค่อยใช้ต่อด่านต่อไปแล้วกัน จะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อย่านะ ตื่นนี่ไง เป่าเลยบู้ เป่าเป่าเจอเป่าหน่อยไหมล่ะ โอ้ได้เพชรด้วยได้เพชร ได้เพชรเลยทีเดียว ปลุกปลุกปลุกตื่นตื่นตื่น ศึกข้าศึกมาแล้ว รีบตื่นรีบตื่น มาแล้ว ข้าศึกมาเร็ว เร็วมากๆ damage มันแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะแรงแหละ ของประเภทแพงขนาดนี้ ถ้าจะพูดถึงคุณภาพแล้วเราก็เฮ้ยเราจะเอาใส่ตรงนี้ไม่ใช่ตัวนั้น ไม่นะ จะโดนกินเอ้ยตัวใหญ่มาแล้วชิบหาย โอ้โห มาตรงไหนไม่มาพี่มาตรงนี้เลยรู้สึกว่าตัวใหญ่ดีมันไม่กินนะมันทุบเลย เอ้ยเราต้องเอาพริกมาดิทำไมเราไม่เอามา โอ้โหแบนเลยแบน แบนแบนรีบ สโลไปโอเค เอ้ยเย้ยไม่นะ เอ้ยแบน โอ้ยท้าทายท้าทาย ท้าทายอำนาจมืด กระโดดทับดิ โอ้ยกระโดดทับทีตายเลยเหรอโหดมาก พี่เบิ้มให้พี่เบิ้มฆ่าโหดมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยกูจ็อบ โอเคแล้วได้ตัวฟองสบู่ เราจะเรียกว่าฟองสบู่ก็ได้นี่หว่า เฮ้ยมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันปั๊บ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 เลย โอเคเยี่ยมมาก โอ้พี่เบิ้มจัดให้นะครับโอ้โหถึงไม่มีแต่เราก็มีพี่เบิ้มนะ ไม่มีพริกแต่เรามีพี่เบิ้ม กระโดดทับ มาเวฟสุดท้ายมาแล้ว เหลือตัวหนึ่งคูลดาวอยู่ ไหนเตรียมวางพี่เบิ้มด้วย นั่นในมาเลนนี้ปึ๊บ พี่เบิ้มจัดการ ปั้งหนึ่งทีไม่ตาย เอ้ยมันปาลูกมาแล้วนี่ไง ไอ้ลูกมากิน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  เอ้ยเมาหาย มองไม่เห็น ตื่นตื่นตื่น โอเคตื่นละโอเค มันปาลูกไปแล้วแปลว่าเลือดมันเหลือน้อยโอเคน่าจะจัดการได้ เอาพี่เบิ้มเพิ่มอีก สักต้น นี่ กระโดดไปเลย ใครจะโดนทุบกันก่อนนะใครทุบเร็วกว่า เรียบร้อย ได้ แตงโม มาพร้อมละนี่นะเอากระเทียมกับแตงโมมา แม่ เดี๋ยวเราจะ เอากระเทียมวางไว้ด้านหน้าของไอ้ตัวนี้แล้วกันเฮ้ย เราไม่ได้เอา กาแฟมา โอเคงั้นเราก็น่าจะอดใช้นะ น่าจะอดใช้ Her zombie her coming มาแล้ว เริ่มจากการฟาร์มนะผมจะฟาร์ม2แถวนี้เลยแล้วกัน แล้วผมจะวาง ปืนเห็ดฟองสบู่3แถวแถวบนกลางแล้วก็ล่าง แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยผมจะใส่เป็นไอตัวนี้แล้วกัน ตัวกระเทียมนะครับ มันจะได้ย้ายเลนลงมา แผนนี่มันอะไรกันเนี่ย แบบนี้ไงแล้วก็ แบบนี้ไงว้าว แผนอะไรกันนี่ ย้ายไปตายด้านล่าง สุดยอด อ๋อย้ายเลนนะ มาโดนพร้อมกัน2ตัวเลยไงสุดยอดว้าว อ๋อ แล้วก็สามารถโจมตีแบบหมูได้เฮ้ยเดี๋ยวมันใกล้เกินไปหรือเปล่าอ๋อหัวขาดโอ้ตกใจตกใจ เฮ้ยกดผิด เผลอกดโดนปุ่มนี้อีกแล้วไม่ได้กดโดนนานแล้วนะ ย้ายเลน ว้าว โอ้โหเฮ้ยจุดยุทธศาสตร์นี่มันอะไรกัน นี่มันเป็นการคำนวณ ขั้นสุดยอด ตั้งแต่หลายปีที่แล้ว หมุนอะไรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ โอเคมาอีกอันแล้วมาอีกอัน จืบปั๊บโอ้โหหลับอยู่หลับอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปลุก โอ้โหเฮ้ย แผนนี้ เงือบมา แผนนี้สุดยอดเฮ้ยรู้สึกว่าแผนนี้จะ work มาก work มาก สุดยอดเนี่ยไอสองตัวนี้สามารถ combo กันได้ดีมากเนี่ยไอตัวกระเทียมกับไอตัวเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันสามารถยิง เลนอื่นได้ที่ไม่ใช่เลนตัวเอง แล้วก็เพียงแค่ทำให้นี้มันเบี่ยงเบนเนี่ยเบี่ยง มันก็จะเบนทิศทาง มาแล้วมาเยอะแล้ว กระเทียม จัดไปเลย โอ้ยสุดยอดสุดยอด ย้าย ย้ายย้าย ย้ายที่ย้ายที่ โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่มันแผนนี่มันโอ้โหการโจมตีนี่มัน ตีฟรีนะครับไม่โดนกิน ย้ายเลนเฮ้ยไปกระจุกอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ตาย ด่านนี้มีหลายเวฟด้วยแฮะ เราสามารถจัดรอได้นานเลย เอา25กระเทียมไหมอ่ะเอากระเทียมไป <laughs> เอาไปแล้วก็ไม่กินแน่เลยอ่ะ เอาไปทำไมอ่ะ เอากระเทียมไปเลยนี่ไง ไอ้กระเทียมมัน cooldown เร็วมากเลยนะ เนาะถ้ามันโหนมานี่เราก็เอากระเทียมให้มันไปเลย <laughs> โหนมาที่กระถางสินะ เฮ้ยหรือว่าโจมตีถังวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไงก็ตาย damage ขนาดนี้ พลังโจมตีที่แรงขนาดนี้ ต้องไม่มีใครรับไหวได้ มาแล้ว เวฟนี้ จะว่าไปตามันก็ดูแปลกๆ <laughs> มันตามันมองด้านบนตลอดเวลาเลยสังเคราะห์แสง เฮ้ยเห็ดมันไม่สังเคราะห์แสงนะ รู้จักโครงการคนละคำแม่นี่ไง โครงการกระเทียมคนละคำ เอ้ยขี่รถมาไอตัวนี้ โอ้ยมันยิงมันยิงมันยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยยิงไปเดี๋ยวเราปลูกใหม่ จริงๆสามารถแก้ทางไอตัวนี้ได้นะ โดยที่ไม่ใช้ตัวดีดสามารถแก้ได้โดยการเอาตัวแทงไปวางด้านหลัง คือแบบมึงจะตีมึงก็ตีแต่มึงตีแทงอยู่ด้านหลังไง เฮ้ยมีโจรขโมยกระเทียมมาติดใจอ่ะติดใจกระเทียมเอาไปเลย ปลูกใหม่ <laughs> เฮ้ยมันติดใจกระเทียมของเราแล้ว เอ้ยเป็นซอมบี้นอกรีดเหรอเขาไม่ชอบกระเทียมกันเลยตัวนี้ไอ้น้องกระเทียมร้องไห้แล้ว ไอ้น้องร้องไห้ ง่าเปลี่ยนเลนเฮ้ยอย่าระเบิดนะระเบิดนี่หายหมดเลยนะ เฮ้ยโอเคไม่ระเบิดตายก่อน เฮ้ยถ้าหมุนอยู่ดีๆระเบิดตุ้มเห็ดหายหมดเลย เอาออกไหมเอาออกแค่นี้ก็พอบ้างไม่ได้ใช้อะไรหรอก ไหนจะ25มาไหมนี่ไงมาจริงด้วยมาตรงนี้25เอาไปเลยไปเลย เอ้ยมันปล่อยตรงนี้เลยปล่อยตรงนี้เฮ้ยมันเอาตัวนี้ปล่อยตรงนี้เอ้ยวางด่วนย้ายเลนย้ายเลน ย้ายเลนย้ายเลนเคลื่อนที่ เอ้ยตัวทุบมาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยวางกระถาง โอ๊ย กระโดดทับไปเลยนี่ไงปลาลูกไป ลูกไปทำอะไรตรงนั้นลูก ลูกทำอะไรตรงนั้นลูก ตายเรียบร้อย ได้จดหมายแล้วเพราะว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านบอสไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมคราวนี้ตัวหนังสือสวยขนาดนี้ฮะ ไปศึกษามาจากที่ไหนอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับด่านสุดท้ายของเกมนี้ เราจะได้ทำการปิดซีรีส์นี้สักที ในที่สุดเราก็ถึงด่านนี้แล้วสินะ เลเวล10ด่านลูฟ ด็อกเตอร์ แบบ เอ้ยไม่ต้องพูดมาก ยี่ ลักพาตัวคุณลุงไปแล้ว ว่างเปล่า อือหือ อือหือเหยียบบนหลังคาคนอื่นแบบนี้เลย เฮ้ยจะว่าไปหลังคานี่ก็แข็งแรงดีเหมือนกันนะเนี่ยไอหุ่นยนต์ทั้งอันเลยนะไม่เป็นไร โอเคนี่ ผมรู้วิธีการ สู้กับไอตัวนี้นะเห็นมันจะมีพริกกับน้ำแข็งนะครับ เราจะต้องใช้พริกกับน้ำแข็งในการโจมตีบอสและเราก็ใช้ไอพวกนี้จัดการกับลูกน้องนะครับ โอเค ซึ่งไอตัวบอสเนี่ยมันจะมี skill นะมันจะปล่อยลูกบอลไฟกับลูกบอลน้ำแข็งมานะครับ ถ้ามันปล่อยลูกบอลไฟเราก็จะต้องใช้น้ำแข็งในการแช่นะครับ แต่ถ้ามันใช้ลูกบอลน้ำแข็ง เราก็ต้องใช้ไฟ นั่นเอง เฮ้ยมันมาแล้วนะ
A few moments later.
วางนี้โอเค เอ้ย ขุดวางพริก โอเค ตัวกระโดดตัวกระโดด อ้ายไม่ ยื้อกระโดดเข้าปล่องไปแล้ว คราวนี้จะไม่ประมาทแล้ว มาเลย เงียบไม่มีเพลง เพลงไปไหน โอเคเพลงมาละ โอเค มาเลย เฮ้ยมาสองตัว มาบนนี้ตัวหนึ่ง โอเค เราต้องใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนตามเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อย โอเค เราก็ต้องใช้อันนี้เพราะว่ามันเป็น หัวกลวย ด้านล่างมีหัวกลวย แต่เรากันได้โอเค หัวกลวยมาอีกที่หนึ่ง แช่แข็งไว้หนึ่งที โอเค สองตัวนะจัดการหัวกลวย มาละ เงาหน้ามาแล้ว มาเลย นี่ไง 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 เป็นไงร้อนร้อนหน้าร้อนไปเลยดิ หน้าร้อนไปเลยดิ ตัวถัง จัดไปสองอันเลย ตัวถังมาเลนนี้โอเคจัดไป เอ้ยมาเลนด้านล่าง อยากกินดิอยากกิน มาเลนนี้แข็ง โอเคเราจะเก็บพริกไว้นะพริกดี พริกเป็นของดีนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ มาแล้วหน้ามาอีกแล้ว นี่ไง นี่ไงหน้าร้อนไปเลยสิหน้าร้อน เอาลูกไฟอ่ะลูกไฟ แช่แข็งสิ อ่าฮะเราเริ่มจับไตได้แล้ว โอเคเริ่มเข้าใจ เมื่อกี้ยังงงๆอยู่นะก็เลยพลาด เฮ้ยมันลนไงมันลนตาเมื่อกี้ลนนะ โอเค25มา อย่าเอาไปนะอย่างน้อยก็อันนึงนะ โอเคไอตัวนี้มา เห็นว่าอึดแค่ไหนกัน ฮะ ตัวกระโดดมา ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเผาทิ้ง ไอตัวนี้เราก็ต้องเผาเหมือนกันเผาทิ้ง ว่าไง ว่าไงจะใช้อะไร ลูกไฟหรืออะไรน้ำแข็งเหรอ เอาไปเลยแล้วก็แช่แข็งเอ้ยโอ้ยแข็งไม่ทัน ไอ้บ้านี่แกจะหนีทำไมฮะ แกกลัวละสิท่า เอ้ย เอ้ยมันน่าจะแค่แช่แข็งได้นะ ตัวกระโดด ตัวกระโดดงั้นเหรอ ไอตัวนี้ชิบหายละ อย่านะ ไอตัวนี้มาพลิก ปาไปเลย เอ้ยนี่ไงปาจริงด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แข็งก่อนแข็งก่อน โอเคเฮ้ยเฮ้ยตานี้รู้สึกว่าเรา damage มาเยอะมาก เราเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาเลนตรงนี้ปล่อยคลื่นน้ำแข็ง แช่แข็งไปอีก1 EA โดนแตงโมเต็มหัว มาเลยเข้าใจแล้วนะเว้ย ยกเว้นว่าแกจะปารถแล้วก็วางรัวๆนะ พูดไม่ทันขาดเขาแบน ไม่เป็นไรปลูกใหม่ปลูกใหม่ ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักคุณลุง แล้วก็ด้านล่างมีตัวนี้เอาพริกไปพริกเผา โอเค ผมตายด้านบนมีประตู สามารถยิงได้อยู่แล้วอันนี้ตัว หัวถังแล้วก็หัวกลวยโอเคกันได้ ตัวกระโดดก็มาโอเคกันได้อยู่ พริกเพียบเลยพริกเพียบ เดี๋ยวเจอพริกเผาพริกเผา เอ้ยแช่แข็งสักหน่อย เฮ้ยไอ้นี่เอาพริกจัดการ มันตัวมันร้ายกาจเกินไปนะ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ตัวนี้อีกแล้วไม่ได้ ไม่ให้อยู่เว้ย ไม่ให้เกิด ยังไงก็ไม่ให้เกิด มาแล้วเอาหน้ามาแล้วเผาหน่อยดิ หน้าร้อน หน้าร้อนไม่ดีหน้าร้อนไฟเผา เอาไฟคืนอ่ะนี่ไงแช่แข็งไปเลย ไฟเผาแช่อีกสักทีนึงโอ้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เฮ้ยโหมาละใกล้จะตายแล้ว25เผาไปเลย เอ้ยทำไมเราไม่ใช้แช่แข็งวะลืมอีกแล้วลืม กระโดดข้ามไปดิ กระโดดข้ามไปเลย โอเค คุณลุงก็มาคุณลุงเพิ่งมาตานี้มันสุ่มอ่ะมันสุ่มว่าจะได้อะไรมา โอเคเอ้ยตัวนี้เอาพริกจัดการปั้ง ปาเด็กมา เอ้ยกระทืบเท้ากระทืบทำไมฮะ นิสัยมาดีไม่ดีนะเราเนี่ยกระทืบเท้าเหรอ มาละจะมาตรงไหน จะมายังไง แช่แข็งไปก่อนเลยเห็นตาแดงๆแบบนี้ เฮ้ยมีเสียงระเบิด มาพริกเผาหน่อยมา เอ้ยเจ็บ อ่ะเผาอีกสักหน่อยเผาซ้ำเผาซ้ำมันไส้ แช่แข็ง วาง เรียบร้อย แต่แดน โอเคแกชนะ ไม่มีสมองให้กินอีกแล้วใช่ อะไรเนี่ยเพลง เครดิตนะ จบแล้วเย้ ไปที่ร้านค้ามีอะไร วะ อันนี้คือตัวอะไร โอ้ มีตัวนี้นะแตงโมน้ำแข็งแล้วก็ตัวข้าวโพดมิสไซล์แล้วก็ ตัวถั่ว เย้ยดอกไม้ก็ยังโยกเยกเหมือนเดิม ทำไมตรงนี้มันเรืองแสง More to play เอ้ย Survival อ๋อมีโหมด Survival ด้วยSurvival Endless ปล่อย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  วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ ได้เล่นเกมนี้นะ โอ้เป็นเกมที่มีมาเนิ่นนานแล้วนะเอากลับมาเล่นใหม่ก็ยังสนุกอยู่ แถมยังมีภาค 2 นี่อยู่ตรงนี้ จะได้เล่นหรือเปล่าวันน่าไม่รู้สินะจะได้เล่นหรือเปล่า เอาละก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย